โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้ถ้าเจออย่างนี้หมดนี่โอเคเลยครับ ไม่เห็นที่เลยอ้าว อันนี้ <laughs> ผมไม่คิดว่าจะได้ครับปลาตัวนี้ คือ อ้าวอันนั้นอีกแล้วครับ ปลากดหัวเสียมอีกแล้วครับ โอ้อันนั้น <laughs> ไอ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาเสียบเบ็ดนะครับโดยคนที่พาผมมานะครับก็คือ คนนี้เลยนะครับข้างหลังเลยนะครับเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันครับจากช่องอะไรนะครับ
สอบลาวาครับผม
อ่าซอปราวานะครับ ครับเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงแล้วก็เพลงกะเหรี่ยงนะครับ เลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดพร้อมกันเลยนะครับไปเลยครับ ไม่ติดนะครับ อ่า <laughs> ปลาชะโอนครับ ตัวเล็กมากอ้าวโดนตัวกินด้วยแหว่งมาแล้ว ปลาชะโอนครับปลาชะโอนแต่ตัวเล็กครับ ไม่ติด ไม่ติด มีปลาไหมเนี่ย จะได้ปลาไหมครับวันนี้ อ่ะ อันนี้ได้ปลา ปลาขยงหินครับ ตัวนี้เรียกปลาขยงหินครับโอ้โหสวยมากเลยเป็นปลาที่สวยเลยนะครับ แล้วก็เนื้ออร่อยด้วยครับ ขยงหินครับขยงหิน ปลากดน้อยครับ ตัวนี้เป็นปลากดคางน้อยโอเคครับ คืนสลึกเลย <laughs> กดคางน้อยแล้วครับ ไซส์เดียวกับตัวเมื่อกี้เลย เอาไปห่อหมกอร่อยอยู่ครับ มีเยอะเลยครับกดคางน้อยในแม่น้ำเมย โอ้อันนี้ได้ครับ ปลากระทิง ปลากระทิงครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ คือเรามาตามหาปลากระทิงนะครับแต่ไม่ค่อยเจอปลากระทิงนะครับ โอเคครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้ถ้าเจออย่างนี้หมดนี่โอเคเลยครับ มันต้องไซส์แบบนี้สิครับปลาเนี่ยที่ได้มาก่อนหน้านี้นี่เรียกว่าลูกปลานะครับ นี่ปลากดครับปลากด โอเคครับตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้คันนี้โดนครับ โอ้อันนี้ ปลาฉลาดครับ เป็นปลาฉลาดปลาฉลาดนี่เป็นปลาที่ก้างโคตรเยอะเลยครับ โอเคครับโดนครับโดน โอ้นี่ติดครับติดครับ ติดติดติด เดี๋ยว อู้ อ๋องั้นมืองั้นมือ แล้วไปพันกิ่งใหญ่ด้วยนะ เห็นนะครับ พันท่าไหน ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ้าวไม่ใช่ กดหัวเสียมครับ ตัวนี้ ผมได้ปลาหลายชนิดมากเลยวันนี้ <laughs> อันนี้คือกดหัวเสียมนะครับกดหัวเสียม โอเคครับ อ๋อติดครับ ปลากระทิงอีกหนึ่งตัว นี่คือจุดประสงค์หลักเราแล้วครับคือปลากระทิงครับแต่เราได้ปลากระทิงแค่ไม่กี่ตัวเองครับตอนนี้ โอเคครับ โอ้ อันนี้ ก็ปลากระทิงแต่เล็กไปนิดนึงมันกลืนลึกมากเลยครับ ติดครับติดติดติดปลาอะไรเนี่ย น่าจะปลากระทิงอีกมั้งแถวนี้ปลากระทิง ค่อนข้างที่จะหลายตัวแล้ว โอ้เฮ้ยปลาอะไร อ๋อ อ่ะอีกหนึ่งชนิดครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ปลา แก้มช้ำใช่ไหม เออปลาแก้มช้ำน่าจะใช่ ไม่ใช่ หรือว่าปลาจาดไม่แน่ใจเอ้ยอันนี้ปลาจาด ปลาจาดหรือปลาแก้มช้ำไม่ไม่น่าใช่แก้มช้ำครับน่าจะปลาจาดครับตัวนี้ปลาจาด มา ไม่เห็นดีเลยอ้าว อันนี้ <laughs> ผมไม่คิดว่าจะได้ครับปลาตัวนี้ คือ โหเป็นไปได้ไงเนี่ย อันนี้ปลาแค่นะครับ ปลาแค่ติดเบ็ดครับ ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่ได้ปลาแค่ติดเบ็ด โอ้โห มาได้ยังไง ปลาแค่ครับปลาแค่ <laughs> โอ้วันนี้ถือว่าโอเคครับได้ปลาหลายชนิดเลยแทบจะไม่ <laughs> ซ้ำกันเลยครับ โอ้โห ปลาชะโอนจิ๋ว จิ๋วเกินนะครับตัวนี้ผมปล่อยนะครับ อ้าวอันนั้นอีกแล้วครับ ปลากดหัวเสียมอีกแล้วครับ ปลากดหัวเสียมอีกหนึ่งตัว โอ้วันนี้แจ่มเลยครับวันนี้ สุดยอดเลยครับสุดยอด อ่าตอนนี้ได้ครับ อีกหนึ่งชนิดครับ <laughs> ตัวนี้ ปลาไข่ออง ตัวนี้ปลาไข่อองครับ <laughs> ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆตัวเล็กไปหน่อยครับปลาไข่ออง โอ้ได้นี่แล้วครับ ปลาชะโอนน้อยแล้วครับแต่ตัวนี้มัน ตายแล้วนะครับติดเบ็ดตาย ช่วงนี้ชะโอนน้อยเยอะครับ โอ้ พันนี้พันครับ ปลานั้นอีกแล้วครับ ปลาชะโอนครับ ชะโอนน้อยอีกแล้ว อ่ะ ชะโอนน้อยอีกหนึ่งตัว เก็บดีกว่าเพราะว่าไปห่อหมกอร่อยดีครับ จุดเดิมเพราะตรงนี้ที่ได้ปลากระทิง โอ้คันนี้ติดครับติดครับดิ้นด้วยครับ ติดทั้งคันนี้ติดสองรอบแล้วนะครับเนี่ย อันนี้รอบที่สอง อู้อู้ โอ้อันนั้น เนี่ยไอ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่า อีกหนึ่งชนิดของแม่น้ำเมย ตัวนี้ ตะพากส้มครับ ตะพากส้มสารวิน เห็นแก้มไหมครับ แก้มสีส้ม โอ้ตะพากส้มครับ โอ้ได้เป็นเกือบสิบชนิดแล้วครับ วันนี้ปลา <laughs> ปลากดคางน้อยครับ กดคางน้อยหนึ่งตัว อ่ะ <laughs> ปลากดคางน้อยแล้วครับ ไซส์เดียวกันหมดเลยครับวันนี้ มันทำไมมันไม่มีแบบเท่าแขนเท่าแขนมาติดเบ็ดบ้างเนี่ย โอ้โห อันนี้นี่เท่านิ้วชี้เองมั้งเนี่ย นิ้วชี้นิ้วโป้งเองมั้ง อ่ะได้ครับ <laughs> คางน้อยอีกหนึ่งตัว วันนี้นี่ แต่มันเอาไปห่อหมกอร่อยมากเลยนะครับ ปลาคางน้อยเนี่ย คันนี้หลุดนะครับ หลุดออกมา อ๋อ <laughs> ปลาฉลาดครับ อ่า ได้ปลาฉลาดอีกหนึ่งตัวครับ ปลาฉลาดตัวที่สอง อันนี้ อันนี้ติดครับ เหมือนกันเลย โอ้ อันนี้ใหญ่หน่อยหนึ่งครับ ปลาฉลาดอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ก้างเยอะหน่อย แต่เนื้อมันอร่อยอยู่นะครับ ฉลาดครับ ปลาฉลาด อ่ะ เอาละครับ สำหรับเสียบเบ็ดกลางวันรอบนี้นะครับ โอ้ ผมก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับ ได้ปลาเยอะเลย อ่า มีปลาตะพาก ตะพากส้ม ปลากด ปลาฉลาด ปลากระทิง ปลาแค่ยังได้เลยครับ ผมนี่งงมากเลย ปลาชะโอน โอ้ เยอะแยะไปหมดครับ นี่ อันนี้ปลาขยงหินครับ โอเคครับ โอ้โห ต้องขอบคุณช่อง
สอบลาวาครับผม
อ่า ทีมงานสอบปลาวานะครับ พาผมมาหาปลา จุดนี้ผมไม่เคยมาหาเลยนะครับ ถ้าไม่พามานี่ก็ไม่ได้ปลาเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะครับ ครับผม สำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ